สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถรุ่น Spacecab เกรด S นะคะเกียร์ออโต้นะคะ มาดูสเปคการแต่งรถของลูกค้าเคสนี้เลยนะคะ ระหว่างที่ลูกค้ากำลังมารับรถนะคะปาก็มาถ่ายคลิปนะคะ ให้ลูกค้าในเพจหรือ YouTube นะคะ ได้ติดตามแล้วก็ดูรายละเอียดการแต่งสเปคตัวนี้ไปเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกันสองสีนะคะ จะมีสีขาวและสีบรอนซ์เงินค่ะ อ่าสำหรับสเปคของลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็มีการติดตั้ง ชุดแต่งของ S-Sporty นะคะ ชุดแต่งของ S-Sporty นะคะ ก็จะได้ตัวชุดกระจังหน้านะคะ สีดำนะคะ ตัดขอบสีแดงค่ะ พร้อมสเกิร์ตรอบคันค่ะ มาพร้อมสติกเกอร์นะคะ คาดข้างนะคะ และครอบกระจกค่ะ ครอบเสาอากาศค่ะ มีสติกเกอร์นะคะ ตรงท้ายด้วยนะคะ อันนี้ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น สเกิร์ตด้านท้ายนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะไม่ได้มีการชนท้ายให้ลูกค้านะคะ ก็ติดตั้งสเกิร์ตได้เลยค่ะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะ สีดำให้ลูกค้าด้วยค่ะ ดูรอบๆคันก่อนเลยนะคะ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะสีดำค่ะ ตัดเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ เราก็ติดด้านกุแขนให้เรียบร้อยนะคะ มีเบาะหนังคู่หน้าค่ะ และเบาะหนังหลังนะคะ เบาะแล้วก็จะทำพนักพิงด้วยให้ด้วยนะคะ จะเป็นตัวที่พิงนะคะ แล้วก็กุหนังให้เรียบร้อยค่ะ มีการติดตั้งหน้าจอเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นหน้าจอ Android ค่ะ มาพร้อมกล้องถอยหลังและก็กล้องหน้ารถนะคะ กล้องหน้ารถนะคะ เรารอฟิล์มแห้งนะคะ ก็จะมีติดตั้งนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ปิดตรงกระจกเลยค่ะ แล้วตัวกล้องหน้ารถนะคะ ก็จะสามารถสะท้อนออกทางหน้าจอ Android ได้เลยค่ะ ลูกค้านะคะก็มีติดตั้งกุญแจนะคะ รีโมทค่ะ เป็นแบบพับนะคะตัวนี้ แบบพับเก็บนะคะ อ่า อ่า ตัวนี้นะคะ สามารถติดตั้งพอ พร้อมกับติดตั้งกันขโมยได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ก็มาฝากเพื่อนๆนะคะ เรามีการติดตั้งนะคะ ตัวล็อกเทคกันขโมยให้ลูกค้าด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะสามารถเปิดแคปได้นะคะ โอเคค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ ทักหาปาได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ สำหรับสเปคแม็กนะคะของลูกค้าเคสนี้นะคะ จะเป็นแม็ก เวลค่ะ ขนาดยางค่ะ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ลูกค้าเคสนี้นะคะ ไม่มีการโหลดนะคะ เลยทรงไม่โหลดนะคะ ใส่ยางใหญ่นะคะ มาดูความล้นค่ะ ไม่ล้นนะ นิดนึงค่ะ ปริมปริม ข้างนี้ค่ะ ก็นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ยางใหญ่ไม่โหลดค่ะ ก็จะทรงนี้นะคะ ใส่ชุดแต่งก็จะเข้ากันเลยค่ะ มีการบรรทุกได้ด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ